ถ้าอย่างนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวช่วยพี่เฟิร์สจำด้วยนะ พูดผิดก็บอกอย่างนี้เลย ผิดเลยอย่างนี้เลยนะอ่ะเริ่มต้นด้วย น้องภูวินก่อนเลยค่ะคำแรก
Realme C ห้าสิบห้า
อ่าอ่านี่แกล้งเลย
Realme C ห้าสิบห้าแชมเปี้ยน
นี่อ่ะต่อให้ใครต่อดีคะ ให้ใครต่อดีคะ <laughs> พูดเลย เดี๋ยวมีสี่ห้าสิบห้าไงต่อ
เรียวออน
อ่าไม่ใช่ realme C ห้าสิบห้าอะไร โอ้ปัดตกเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เขาไม่ได้เขาจำไม่ได้นะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นอ๋อ
เขาเขินคุณนั่นแหละ <laughs> จำได้แต่เขินเขาใช่ไหม realme C ห้าสิบห้าปอนเห็นหน้าปอนปอนเลยนะคะ ตกคำว่าแชมเปี้ยนอ่ะไม่เป็นไรขอบคุณมากค่ะอ่ะ เดี๋ยวรอด้านซ้ายนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมีของรางวัลให้ อีกสองคน เอาใหม่อยากจะแกล้งใครต่อ
สู้ๆครับ
คนไหนดี คุณคุณปอนจะต่อส่งต่อให้ใครดี
อืม
อ่ะ realme C ห้าสิบห้าอะไรคะเมื่อกี้เขาต่อมาแล้ว
Realme C ห้าสี่ห้าแชมเปี้ยน Realme C ห้าสี่ห้าภูวิน
realme C ห้าสิบห้าแชมเปี้ยนต่อด้วยคำว่าภูวิน อ่ะ
เอ่อ Realme C55 Champion ภูวิน
ต่อด้วย
ภูวินปอน
อ่าโอ้ยน่ารัก ต่อให้ใครจะแกล้งใคร จะแกล้งใคร จะแกล้งภูวินหรือปอนก็ได้นะ แกล้งใคร ไม่เลือกเลยต้องเลือกเลย น้องภูวิน เอาแล้ว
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 คุณความจำดีนี่
Realme C ห้าสิบห้าแชมเปี้ยนภูวินปอนต่อด้วยอะไรดีนะ ต่อด้วยอะไรดี ต่อด้วยอะไรดี ต่อด้วยอะไรดีหกสิบสี่ล้านพิกเซลละกัน
โอ้ ย เออ
เอาละนี่เขาจะทดสอบความจำผมแหละ ผมรู้แล้ว
อ่า ให้ใครต่อดี ข้างๆเลยไหม
เอาถ้าคุณส่งตัวเองมาขนาดนี้แล้ว
โอเคนะฮะ
ผมก็ต้องให้คุณต่อสิ
รับทันที
มา
มา เดี๋ยวมี
Realme C 5 5แชมเปี้ยน
เออ
ภูวินปอน
เออ และ
64 ล้านพิกเซล
อ่ะ ต่อด้วยคำว่า
ต่อด้วยคำว่าหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียว แกล้งใคร แกล้งใครดี
พร้อมไหมครับจำได้ไหมฮะสู้ๆนะครับ
จำได้แต่จะจะเขินเนี่ย จะเขิน จะเขินนะน้องม้วนอ่ะ เอาเลยค่ะพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
สู้ๆนะครับ
อ่ะอ่ะแสบมากเลยอ่ะ มา มีสองอันอ่ะ เรียวมี
Realme C55 Champion ปอนภูวิน
ต้องใครก่อน แล้วว้ายเอาไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ เดี๋ยวต่อเลยไหมต่อเลยนะ จะชนะเขาได้ไหมเนี่ย สู้เขาไหมสองลุมหนึ่งเลยนะสองลุมหนึ่งเลยนะ ต่อค่ะผู้
Realme C ห้าสี่ห้าแชมเปี้ยนภูวินปอนสี่สิบหกล้านพิกเซลหนึ่งเดียว
อ่ะ เออ เท่าไหร่นะ 46 หรือ 64 เอาใหม่ อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรแต่คนนี้นะคะ ถือว่าอยู่ได้นานที่สุดก็เป็นผู้ชนะไปเลยจ้า